เพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูชีวิตคู่ของนกปรอดบ้านนะครับ ในฤดูการวางไข่ มาดูกันตั้งแต่ เริ่ม เลือกกิ่งไม้นะครับ ในการที่จะทำรัง อันนี้ดูตาม กันไปเลยครับ ดูจากการเลือกกิ่งนะครับ ก็จะเลือกกิ่งเป็น ลักษณะเหมือนเป็นสามง่ามนะ ที่เขาเลือกอันนี้คือเขาเลือกแล้วล่ะ แล้วก็ สิ่งที่เขาเอามาทำรัง จะเห็นเขาคาบอะไรขาวๆสักอย่าง ก็มีกระรอกนะครับ มาเชียร์ เพื่อนนก บางช่วงนะครับ ผมก็จะปรับความเร็วของภาพนะครับ ให้เร็วขึ้นนะครับ ก็จะสลับกันไปนะครับ ภาพปกติกับ ใช้ความเร็วเพิ่ม ครับ เขาก็จะช่วยกันนะครับ ทั้งสองตัว นะครับ ก็มาเฝ้ายืนให้กำลังใจกัน แล้วก็สลับกัน มาทำรัง มาดูซิว่ากี่วันเขาจะ ทำเสร็จ ดูดีมากเลยนะครับ อยู่ไม่ห่างกันเลย คอยให้กำลังใจกันช่วยกันตลอดครับ นี่ครับชีวิตคู่ ในช่วงที่จะต้องทำหน้าที่นะครับ สืบสายเลือดนะครับ สืบพันธุ์ให้มีนกรุ่นต่อไปนะครับตอนนี้นะครับ เริ่มเห็นเป็นฐานขึ้นมาแล้วครับ เนี่ยที่นกยืนอยู่ ตัวนกก็จะหมุนไปรอบๆฐานนั่นนะเวลาผ่านไปก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ลองซูมเข้าไปดูนี่ครับ ตอนนี้พ่อนกแม่นกไม่อยู่ นี่ครับ ต้องออกมาดูข้างนอกครับ เพื่อจะเห็นความชัดเจนนะครับ เราจะเห็นว่ารังเนี่ยติดอยู่กับต้นไม้นะครับ ด้วยคล้ายๆใยขาวๆมาประสาน แล้วก็มีกิ่งไม้รอบๆนะครับ นี่คือวิศวกรจากธรรมชาตินะครับ มีแค่สองปากนะครับ ทำงานด้วยปาก ออกมาได้ขนาดนี้นะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดแห่งธรรมชาติจริงๆดูกันต่อครับ เหมือนเขาจะทำการวัดขนาดนะครับ ในขณะที่เขาทำรังเนี่ยเขาจะหมุนตัวไปรอบๆนะครับ เพื่อที่จะวัดขนาดว่าตัวลงไปนอนในในรังได้ไหม ถ้าผมเดานะไอตัวที่วัดขนาดเนี่ยน่าจะเป็นตัวแม่ ที่ต้องคอยวัดขนาดนั่นเองครับ มาถึง ความคืบหน้านะครับตามกันต่อ โอ้นี่เสร็จ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จสมบูรณ์ จากที่ดูตอนแรกนี่ยังเป็นแค่โครงนะครับตอนนี้ รังก็สูงขึ้นมานะครับแล้วก็มีใยข้างใน อย่างหนา มองเห็นมองเห็นใยนะครับหนานุ่มเลย วันที่สามเท่านั้นครับ แล้วเขาเขาเร่งทำกัน ตลอด นั่นเองครับ รังพร้อมใช้งาน สามวันทำรังเสร็จ ตอนนี้ก็เห็น พ่อนกแม่นกก็มาคอยดูแลรังนะ ไม่รู้จะออกไข่เมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวตามกันต่อนะว่าจะเห็นไข่ วันไหน พอดีวันนี้ได้ขึ้นมาบน ระเบียงข้างบนมองลงไปนะครับมองเห็นไกลๆนะครับ มันจะมีไข่อยู่ในรังเรียบร้อยแล้ว แล้วตัวแม่ก็กระโดดเข้าไปกก นี่ครับเขาเริ่ม กกไข่แล้ว เดี๋ยวต้องหาเวลา แอบไปดูตอนที่ แม่นกไม่อยู่ ยิงตอนนี้แม่นกไม่อยู่นะ ออกมาส่อง ดูไข่กันออกมีทั้งหมดสองใบนะ ใบก็จะออกเป็นสีน้ำตาลเป็นเป็นลาย เดี๋ยวดูกันหลายๆมุมนะ ออกมาดูมุมนี้นะครับก็เห็นชัดสุดนะครับ ด้านบน ตอนนี้ก็มา รอดูกันว่าเขาจะ ออกมาเป็นตัวเมื่อไหร่นะ จากการเฝ้าดูนะครับตั้งแต่เริ่ม ก็จะเห็นว่าเขา ก็จะเลือก กิ่งก่อนนะครับที่เหมาะสมอย่างน้อยก็มีสาม ก้านนะครับแล้วก็ เอามา ทำรัง โดยที่มี อุปกรณ์ของเขาก็จะเป็นกิ่งไม้แล้วก็ใย อาจจะเป็นรังแมลงอะไรทำนองนี้ ใช้เวลาทั้งหมดสามวันในการสร้างรังให้เสร็จเพื่อพร้อมที่ออกไข่ ถ้าหลังจากนั้นก็ประมาณ เจ็ดวันเราก็ได้เห็นไข่ออกมาสองใบ หลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ที่เขากกไข่กันไปก็ดูว่า จะได้ตัวออกมาเมื่อไหร่นะครับ เราจะเอามานำเสนอโอกาสหน้า ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ